การเล่นก็จะเริ่มจากง่ายๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มความซับซ้อนเข้ามาทีละเล็กทีละน้อยนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการแกล้งงง แกล้งลูกนิดๆหน่อยๆนะคะ แกล้งงง แกล้งรู้ว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไร รู้แหละว่าลูกอยากได้น้ำอ่ะสมมติว่ารู้แหละว่าลูกอยากได้นมสีชมพู แต่ก็ถามเขาหน่อยว่าเอานมช็อกโกแลตหรือเอานมชมพูดี หรือว่าเอ่อเขาให้เราไปหยิบนมชมพูเขาขอความช่วยเหลือเรา แล้วเราหยิบผิด หยิบมาเป็นนมช็อกโกแลตบ้างดูซิว่าปฏิกิริยาการโต้ตอบการแสดงออกของน้องจะเป็นยังไง นั่นแหละค่ะ เมื่อเขามีความต้องการเขาจะพยายามสื่อสารกับเรา เป็นโอกาสสร้างโอกาสพูดคุยกัน สร้างเรื่องราวที่จะโต้ตอบกันสร้างเรื่องราวที่จะเรียนรู้ไปด้วยกันเนาะ สร้างเรื่องราวที่เราจะสามารถคุยกับลูกให้เป็นประโยค อุ๊ย แม่ แม่หยิบมาผิดได้ยังไงเนี่ย อ๋อ น้องจะเอานมสีชมพูเหรอคะ หรือนม อ๋อ น้องจะเอานมพี่หมี นมพี่หมีใช่ไหม จะกินนมพี่หมีใช่ไหมคะ เนาะ อะไรประมาณนี้นะคะ
สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่ม ตลอดจนสินค้าและบริการ มีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว ให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ
Okay, okay, okay.